ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ เขาแอบมโนถึงคุณบ้างไหม สำหรับ pick a card กองนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเราก็จะมาแอบส่องแอบคิดกันดูนิดนึงนะคะ ว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาจะมีอารมณ์โมเมนต์มโนหาคุณบ้างหรือเปล่านะ หรือว่าลึกๆแล้วเขาไม่ได้มโนอะไรเลยนะคะ ก็ลองมาเช็คกันดูตรงนี้นะคะ ว่าฝั่งนั้นมีอารมณ์คิดถึงหรือว่ามโนเรื่องของคุณในความรู้สึกของเขาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็เช็คกันด้วยการเลือกกองไพ่ทั้งหมดสี่กองตุ๊กตาสี่ตัวนะคะ ก็ทำสมาธิทุกครั้งก่อนเลือกกองไพ่แล้วก็เพ่งมองนะคะว่าน้องตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยใครจะให้คำตอบกับคุณได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ และก็อย่าลืมนะว่ามันเป็นการดูดวงแบบ General Reading หรือว่าการดูดวงโดยรวมนะคะ ก็อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆนะว่าหลังจากจบคลิปนี้แล้วคุณจะได้มโนต่อแน่ๆนะคะ ว่าหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรกันต่อไป ยังไงก็เก็บคำทำนายเอาไว้ดูเป็นอรรถรสนะคะ แล้วเราก็ไปส่องกันดีกว่าเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมโนบ้างไหมนะสำหรับคนคนนี้ แล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวของคุณนะคะ แล้วก็ไปส่องกันเลยค่ะ ว่าแต่ละกองจะมีคำตอบว่ายังไงกันบ้าง ไปกันเลย สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะสำหรับหัวข้อเขาแอบมโนถึงคุณบ้างไหม เราก็จะมาดูนะคะว่าเขาได้มโนถึงคุณบ้างหรือเปล่าคนคนนั้นน่ะ และก็นะคะเขาแอบมโนคุณในเรื่องไหนนะคะ เป็นอารมณ์แบบไหน เป็นแนวแฟนตาซี แนวบู๊หรือว่าอะไรนะคะ และก็สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขึ้นไพ่หนึ่งดาบหนึ่งถ้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีแน่ๆนะคะ อารมณ์มโนถึงเรื่องราวของคุณเนี่ยแล้วก็นะคะเขาเองอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือว่าทำตัวนิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยแอบคิดไปไกลแล้วจ้า แล้วก็มีอารมณ์มโนเรื่องราวของคุณอยู่ในหัวนะคะ เวลาที่อยู่คนเดียวหรือว่าเวลาที่อยู่ในฝันอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องราวที่เขามโนนะคะ เขาชอบมโนแบบไหน ส่วนตัวของเขานะคะมองว่าหลายๆครั้งเขาจะมีความรู้สึกว่าเรื่องราวในความเป็นจริงมันอาจจะดูอึดอัดใจอาจจะดูเป็นไปไม่ได้หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรเยอะแยะในเวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะเขาก็จะคิดถึงเรื่องของความเป็นจริงด้วยแล้วก็เรื่องราวในความรู้สึกของเขาด้วยนะคะส่วนหนึ่งมองว่าเขาเองอ่ะก็มีไฟมี passion มีอะไรที่อยากจะเริ่มต้นในเรื่องของความรู้สึกกับคุณเขาอยากจะฝันเหมือนกับแบบว่ามีเจ้าชายกับเจ้าหญิงในนิยายอะไรประมาณนี้เลยนะ อารมณ์แบบว่าถ้าหากคุณได้คู่กับเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าได้มีอารมณ์ที่แบบว่ามีความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ คุณจะมีโมเมนต์อยู่กับเขาในรูปแบบไหน มันจะโรแมนติกแค่ไหนนะ ถ้าหากเขาได้อยู่ในช่วงเวลาที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ถ้าหากคุณหรือเขานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคุณอยู่ในเอ่ออ้อมกอดของเขานะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกับว่าเขาได้อยู่ในอ้อมกอดของคุณอะไรแบบนี้นะคะ อารมณ์แบบว่ามันมีความหวานอยู่ในความคิดของเขาค่อนข้างจะเยอะนะ เหมือนกับเขาอยากจะใช้ความพยายามในการจีบคุณในความฝัน เออ แบบว่าคิดไปไกลอ่ะ แล้วก็มีโมเมนต์แบบ romantic feeling นะคะ อยู่ท่ามกลางสวนดอกมงดอกไม้ก็ว่ากันไปนะจ๊ะ หรือว่าบางครั้งก็คิดไปไกลถึงขั้นแบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่าการอยู่ในความฝันอยู่ในบ้านอยู่ในสถานที่ที่อบอุ่น เขาเองอยากจะให้ในโมเมนต์จินตนาการของเขาอะมันมีความแตกต่างจากเรื่องราวแห่งความเป็นจริง หรือว่าเรื่องที่เขาต้องเผชิญอยู่นะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่กล้าหาญพอที่จะเอาชนะอุปสรรคความกลัวความขัดแย้งทุกอย่างในใจของเขา แล้วก็ action นะคะ วิ่งไปหาคุณนะคะ อารมณ์แบบว่าเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวมาเลยนะคะ แต่ว่าม้าในหน้าไพ่ก็อาจจะเป็นม้าสีน้ำตาลเนาะ เออ แล้วก็เหมือนกับว่า อะไรก็ตามที่เขาไม่กล้าทำในชีวิตจริง อะไรก็ตามที่เขาไม่กล้าเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ทุกอย่างในความคิดในมโนคติของเขาอะค่ะ เขาทำทุกอย่างเลยนะ เขาอยากจะให้คุณน่ะได้รับความรักดีๆ ได้อยู่กับเขาอย่างมีความสุขในบ้านหลังใหญ่ อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์ของความโรแมนติก มีการกอด การหอมแก้ม การจีบกันแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าเรื่องราวที่เกิดความขัดแย้งอะไรในชีวิตจริงที่มีกันอยู่ทุกวันนี้ เพราะงั้นแน่นอนว่าคนคนนี้เขามโนถึงคุณนะ แล้วเขาก็ทิ้งคำพูดท้ายๆเอาไว้ด้วยว่า แม้ว่าในชีวิตจริงหรืออะไรก็ตามเขาอยากจะเอาชนะคุณ แต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เขาเคยทำผิดพลาดไป หรือแม้กระทั่งอะไรที่ในชีวิตจริงของเขาอ่ะ เขาไม่ได้กล้าทำมันมากพอ หรือว่าไม่ได้กล้าในการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคำพูดหรืออะไรที่เขาทำร้ายจิตใจของคุณ ทำให้คุณรู้สึกขัดแย้ง รู้สึกเหมือนกับว่าเขา เขาไม่ได้ดูให้ความสำคัญในความสัมพันธ์นี้ในชีวิตจริงก็เถอะ แต่เขารู้สึกว่าถ้าในความคิดของเขาเนี่ย เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะใช้ชีวิตที่มันมีความสุขกับคุณเหมือนกับในความฝันที่เขาตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็อ่านไพ่กองนี้ก็เรียกได้ว่านะ มีโมเมนต์มโนตามไปยังไงก็ไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันมีความชอบ มีความน่ารักกุ๊บกริบอยู่ในความมโนคติของคนคนนี้มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกอิจฉาหน่อยๆ <laughs> อารมณ์แบบว่าทำไมเขาถึงแบบคิดไปไกลขนาดนี้ แต่ว่าชีวิตจริงอะค่ะ ถ้าหากเขาไม่กล้าที่จะแสดงความจริงใจจริงจังเหมือนกับในความฝันหรือว่ามโนคติที่เขาคิดเอาไว้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะสำหรับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าเขาขึ้นไพ่ The Moon ขึ้นไพ่แปดดาบ แล้วก็ห้าไม้เนี่ย ค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่ามัน มันมีหลายอย่างที่เขารู้สึกว่าชีวิตจริงมันขัดแย้ง มันอึดอัด มันมีอะไรที่เขาอยากจะทำแต่เขาไม่ได้ทำจริงๆในช่วงเวลาที่อยู่ในความเป็นจริงของโลกใบนี้อะค่ะ และคนคนนี้ก็แน่นอนว่าเขารู้สึกชอบคุณมากๆ แล้วก็แอบเคลิ้มอยู่ในใจลึกๆเวลาที่ฝันกลางวันถึงคุณหรืออะไรพวกนี้นะคะ และวันนี้เราก็ได้รู้ความจริงกันแล้วนะคะ ว่าคนคนนั้นเขาแอบคิดกับคุณยังไงบ้าง นี่เรียกว่าแม่หมอเอามาแฉกันเลยทีเดียวนะคะ ถึงความคิดเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องอะไรอะที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของเขาว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงนะคะ ส่วนหลังจากนี้เขาจะทำยังไงต่อไปก็มาติดตามกันดูในชีวิตจริงแล้วกันนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนเรื่องราวของคุณมานะคะ อย่าลืมเก็บเอาไปมโนหลังจากที่ดูคลิปนี้ด้วยนะ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะสำหรับหัวข้อเขาแอบมโนถึงคุณบ้างไหมสำหรับคนคนนั้นที่คุณคิดอยู่นะคะ เราจะแอบมาส่องจิตใจเบื้องลึกเบื้องหลัง เวลาที่เขาฝันกลางวันหรือว่าคิดถึงคุณเนี่ย เขามีโมเมนต์ของการมโนแบบไหนบ้างนะคะสำหรับคนคนนี้เนี่ย ถ้าถามว่าเขามโนบ้างไหมเรื่องราวของคุณเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่ามโนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไพ่ที่ขึ้นนะคะ ก็มีไพ่ของเด็กไม้ไพ่เดอะมูนแล้วก็ราชาไม้นะคะ ก็แน่นอนว่ามันมีความรู้สึกลึกๆลับๆที่เขาแอบคิดแอบมองหาเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ข้างๆกายเขานะคะ ก็จะเป็นการมองหาในความฝันหรือว่าฝันกลางวันของเขาเนี่ยแหละ อารมณ์ของเขานะคะจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ romantic feeling นะคะ อารมณ์ที่เอ่อได้อยู่ด้วยกัน ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน ได้กุ๊กกิ๊กกันเป็นแฟนกันเหมือนกับ The Sun นะคะ แล้วก็เอ่อมี The Sun The Star กลางคืนกลางวันก็อยู่ร่วมกันตลอดนะคะ ไม่เคยห่างหายออกไปจากชีวิตของกันและกันเลย แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้นะคะ กับคุณนี่เองนะ เรียกได้ว่าหลายๆอย่างนะคะ ที่ผ่านมาเขามีความรู้สึกว่าเอ่อมันมีการพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะแสดงโมเมนต์ของความโรแมนติก ความที่เป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันจริงๆอะค่ะ แล้วเขาเองนะคะก็มีพลังงานของไพ่ Emperor นะคะ ก็คืออยากจะมีความรู้สึกอยากจะควบคุม อยากจะ control คุณได้ดั่งใจนะคะ อยากจะสั่งให้คุณแบบหันซ้ายก็ต้องหันซ้ายตามเขา หันขวาก็ต้องหันขวาตามเขา อารมณ์แบบว่าจะให้ทำอะไรก็ขอให้คุณทำตามให้คุณเชื่อฟัง ให้คุณอยู่ในโอวาท เป็นคนที่แบบเป็นเด็กน้อยน่ารักของเขาเสมออะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนเขาเองอาจจะมีความแบบเป็นพลังงานของคนที่ชอบการควบคุมการบงการชีวิตคนอื่นอยู่บ้างนะ อารมณ์แบบเขาอยากจะให้คุณเชื่อฟังแล้วก็เชื่อใจเขานะคะ เพราะงั้นในความฝันเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์เหมือนเออเป็นคนที่มีความเป็นภาวะผู้นำสูง แล้วก็อยากจะให้คุณให้ความแบบน่ารักเอาใจใส่ออดอ้อน ให้ความแบบเชื่อฟังเขาอะค่ะ แต่ว่าลึกๆแล้วพลังงานของไพ่ The Tower เนี่ยมันก็มีค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะ บางทีการใช้ชีวิตในความเป็นจริงอะค่ะ เขาเองรู้สึกว่ามันตรงกันข้ามกับความฝันเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยนะ มันมีความรู้สึกมันขัดแย้งแล้วมันก็แตกต่างกับสิ่งที่เขามโนเอาไว้มากๆเลยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะให้มันเป็นจริงขึ้นมานะ ไอ้ความฝันกับความมโนของเขาเนี่ย แล้วเขาก็ยังคงรอคอยว่ามันจะมีไหมนะโอกาสที่คุณจะทำตัวน่ารักน่ารักแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบน่ารักน่ารักโมเมนต์โรแมนติกแบบที่เขาฝันเอาไว้อะ เออ แต่ว่าพอลืมตาตื่นขึ้นมาเจอความเป็นจริง อ้าว มันไม่เหมือนกันกับที่ฉันฝันไว้อะไรอย่างนั้นนี่นา แล้วก็นะคะมีคำทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับคำพูดของเขานะ เขาอยากจะบอกว่าก็ชอบแบบเนี้ย แต่เธอใจร้าย เธอไม่ทำอย่างที่ฉันชอบเลย ทำไมในความฝันกับความเป็นจริงมันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกินขนาดนี้นะ ถึงขั้นขึ้นไพ่ The Tower มาเลยนะจ๊ะ เออ อารมณ์เขาก็เลยแบบมีความรู้สึกชอบโมเมนต์ในการมโนมากกว่านะคะ เขาอาจจะอยากให้คุณเป็นคนน่ารักน่ารักเอาใจใส่ให้ความสำคัญกับเขามากๆหน่อยนะคะ ตรงนี้นะ นี่ก็คือเรื่องราวที่เขาแอบมโนอยู่ในส่วนลึกก้นบึ้งของหัวใจนะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหรือว่าไม่ได้พยายามทำให้มันเกิดขึ้นจริงสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือเราแอบส่องเขาเนาะ เพราะงั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการแฉไปในตัวว่าเขาแอบมโนถึงคุณหรือเปล่า แล้วก็มโนในเรื่องราวแบบไหนนะคะ แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้ก็สามารถเอาไปมโนต่อได้เลยนะจ๊ะสำหรับคนคนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อเขาแอบมโนถึงคุณบ้างไหมนะคะ ก็จะแอบมาส่องกันดูนะว่าเขาแอบฝันกลางวันมโนเรื่องราวของคุณแบบไหนยังไงกันบ้างนะคะ หรือว่าเขาไม่ได้แอบมโนเรื่องราวของคุณเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็เรียกได้ว่าคนคนนั้นนะคะ ก็แอบมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวใจของเขาเหมือนกันนะ และก็เขาก็แอบคิดเรื่องราวของคุณไว้ในใจเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องราวที่เขามโนเอาไว้ลึกๆในหัวใจเนี่ย มองว่าเขาเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาก็แอบชอบ แอบสนใจ แอบมองคุณอยู่ไกลๆนะจ๊ะ แต่ว่าไม่เปิดเผย เพราะว่าขึ้นไพ่ราชาดาบกับแฮงแมนมาเลยนะคะ เรียกได้ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างในใจเขานั่นแหละ ที่รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่เขายังไม่พร้อมจะเปิดใจ ไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์ ไม่พร้อมจะลดดาบลงมานะคะ ก็ยังตั้งการ์ดสูงนะคะ ช่วงเวลานี้ ไม่รู้ตั้งการ์ดโควิด หรือตั้งการ์ดความรัก <laughs> แล้วก็นะคะ เขามีความรู้สึกว่า เออ บางทีมันมีความกลัวนะคะ มันมีความกลัวของไพ่ราชินีถ้วย มันเป็นเรื่องที่เขากลัวว่าจะต้องเปิดเผยความในใจอะไรบางอย่าง เรื่องราวที่เป็นทิฏฐิ เป็นอีโก้ เป็นอัตตาในตัวตนของเขาความรู้สึกของเขาหรือแม้กระทั่ง เอ่อ เรื่องราวที่เขาคิดว่าถ้าหากเปิดเผยอะไรไปแล้ว หรือว่าทำอะไรที่มันมากเกินกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาตามมา หรือว่าเป็นเรื่องราวที่เขาเองอาจจะต้องสร้างความอึดอัดใจไม่สบายใจเหนื่อยใจท้อใจในชีวิตของเขาได้นะคะ เพราะงั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ย เขาอาจจะดูนิ่งหรือว่าทำตัวไม่เปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกอย่างแท้จริง แต่ในเรื่องราวที่เขามโนถึงคุณเนี่ย เขาค่อนข้างจะคิดว่าเขาอะ เอ่อ อยากจะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากจะเป็นคนที่แสดงความรัก แสดงออกถึงโมเมนต์น่ารักน่ารัก ความออดอ้อนเอาใจใส่ ความดูแล อยู่ใน เอ่อ อาจจะเรียกว่าเป็น Story of Love ไปเลยอะค่ะ เหมือนกับว่ามีการแบบดูแลซึ่งกันและกัน มีการพบปะพูดคุย มีการเข้าหา อยากจะทำตัวน่ารักน่ารัก โมเมนต์ที่เขาไม่เคยแสดงออกที่ไหนให้กับคุณ หรือว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนกับภาพฝันในนิยายอะไรแบบนั้นเลยนะ มีสิบถ้วยขึ้นมาด้วย อยากจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้ง แล้วก็มีโมเมนต์โรแมนติกของการไปจีบนะคะ เป็นการส่งช่อดอกไม้ การไปเที่ยวด้วยกัน ไปพายเรือด้วยกันแบบสนุกสนุกหวานแหววอะไรขนาดนั้นเลยนะ เหมือนกับเป็นความรักที่สร้างขึ้นมาใหม่สำหรับตัวคุณและก็เขานะคะ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะเขารู้สึกว่าเรื่องราวในความเป็นจริงอ่ะ จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่าที่คุณเห็นจากภายนอกนะคะ ตัวของเขาเองตอนนี้อาจจะมีความนิ่งเฉยราบเรียบ ปากไม่ตรงกับใจ แสดงออกไม่ตรงกับความรู้สึกข้างในใจลึกๆ แล้วก็ข้อความที่เขาฝากถึงคุณเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้เขายังเจ็บอยู่นะคะ อาจจะเป็นจากรักครั้งเก่า เพราะมันมีไพ่ New Love ขึ้นมา ว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะมีรักใหม่หรือว่าคุณเองอาจจะดูไกลเกินเอื้อมหรือว่าดีเกินไปสำหรับเขามากๆในช่วงเวลานี้ ตัวเขาเองนะคะยังไม่กล้าพอที่จะแสดงออกถึงความชัดเจนหรือว่าทำอะไรตามใจตัวเองเหมือนกับในความฝันหรือมโนคติที่เขามีอยู่ณตอนนี้ เพราะงั้นก็เลยเหมือนกับว่าเขาคนนี้ได้แต่ฝันกลางวันไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน สักวันหนึ่งจะได้อยู่ด้วยกัน สักวันหนึ่งเขาจะได้ทำอะไรตามใจของเขาจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาเองอาจจะไม่ดีพอหรือว่าไม่พร้อมที่จะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะงั้นช่วงเวลานี้ค่ะ สิ่งที่เขามโนถึงคุณเนี่ย มันมีอะไรที่มันโรแมนติกเวอร์วังอลังการมากเลยนะจ๊ะ ทำเป็นหนังหรือว่าเขียนเป็นนิยายได้เลย แต่ว่า ในความเป็นจริงก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่สำหรับหัวข้อนี้เราก็บอกไว้แล้วนะว่าเราจะมาส่องนะคะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังสิ่งที่เขาคิดถึงคุณมโนถึงคุณเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างแล้วเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เพราะงั้นเราก็แฉเรื่องราวที่เขาคิดถึงคุณไว้นะที่นี้แล้วนะจ๊ะ ส่วนเรื่องราวอะไรยังไงจะเป็นยังไงต่อก็ไปรอลุ้นกันต่อไปนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะสำหรับหัวข้อเขาแอบมโนถึงคุณบ้างไหม เราก็จะมาส่องกันในช่องนี้ณตอนนี้เลยนะคะ ว่าหัวข้อนี้เนี่ยเขาคนนั้นนะคะแอบคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า และมโนกันไปในรูปแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ ก็ขึ้นไพ่มาก็บอกเลยนะคะว่าเขาเองก็มีบ้างนะคะที่แอบคิดถึงคุณอยู่ในใจลึกๆ และก็นะคะแอบมีความหวังนะคะว่าอยากจะมีการสื่อสารการพูดคุยการได้ลอง คบหาดูใจอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องราวที่เขามโนหรือว่าฝันกลางวันถึงคุณนะคะ เขาค่อนข้างจะมีอารมณ์แบบว่าอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ เป็นหลักเลย เพราะว่าไพ่มันพูดเรื่องราวของการสื่อสารนะคะ แล้วก็อะไรบางอย่างที่เขาแอบปิดบังแอบเงียบแอบนิ่งเฉยใส่คุณไว้อะในความเป็นจริงกับความฝันมันเหมือนกับเขาอยากจะเปลี่ยนในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เขาอยากจะมีทางเลือกมากกว่านี้ อยากจะมีอะไรที่ทำให้เขาอะได้ปลดล็อกตัวเองเพื่อไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความเป็นจริงให้มันเป็นเหมือนกันในความฝันให้ได้อะค่ะ เขาอยากจะมีการกระทำอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม อยากจะทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง อยากจะพูดคำว่ารักให้มันชัดเจนนะคะ เขาเองรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นโซเมท เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ของเขาที่จะอยู่ด้วยกันในชาติภพนี้แน่ๆเลยนะคะ อยากจะมีครอบครัวมีลูกด้วยกัน อยากจะ เออ เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนั่นแหละ ในภาพฝันของเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่อยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในครอบครัวของคุณกับเขา และเขาเองก็ สามารถที่จะแสดงโมเมนต์โรแมนติกความหวานหรือว่าสื่อสารกับคุณแบบตรงไปตรงมาได้นะคะ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวกันแบบชัดเจนนะ แล้วก็มีคำบอกรักคำหวานหรือว่าการสื่อสารที่มันน่ารักกุ๊บกริบอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ความฝันเนี่ยไปไกลแล้วนะจ๊ะสำหรับคนคนนี้ แล้วก็นะคะในความเป็นจริงบางทีอาจจะมีการรอคอยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเป็นจริงในชีวิตนะคะ คุณกับเขาเองอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามัน มันพลาดไปแล้วหรือว่ามันเปลี่ยนไปแล้วอะ แล้วเขาเองก็ยังคงรอคอยนะคะ รอคอยการกลับมา รอคอยการที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในไพ่มโนอะมัน มันขึ้นว่าเขาอยากจะสื่อสารนะคะ แล้วก็เขาไม่อยากให้มันเป็นอะไรที่มันนิ่งเฉย มันเงียบเชียบ มันต่างคนต่างอยู่กันแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้เลย เขาอยากจะให้กลับมาเหมือนเดิมหรือว่ากลับมาเจอกันกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะ ส่วนคำพูดทิ้งท้ายที่เขาอยากจะฝากถึงคุณนะ แม่ของลูกนะคะ แล้วก็ขอคืนดี บางทีเขาอาจจะอยากให้คุณน่ะกลับมาอยู่กับเขา ถ้าหากคุณกับเขาเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ เขาปรารถนาที่จะได้รับการให้อภัย การคืนดีกัน การกลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เขามีความรู้สึกถึงแรงบันดาลใจหรือว่าแรงปรารถนาในการจะได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ แม้กระทั่งในมโนคติก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงโมเมนต์ของการอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็สำหรับในชีวิตจริงเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือว่าทำอะไรไว้นะคะ หรือว่าเป็นแอบชอบแอบคุยกับคนอื่นหรืออะไรยังไง ถ้าหากคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะเอามาทบทวนนะคะ เผื่อไว้ในอนาคตว่าคุณสามารถที่จะให้อภัยกับคนคนนี้ หรือว่าคุณไม่อยากที่จะกลับมาคืนดีกับเขาแล้ว เพราะว่าในมโนคติที่เราเอามาแฉกันนะตรงนี้นะคะ ก็คือเขายังมีความคิดความรู้สึกถึงการเป็นครอบครัวเดียวกัน การเป็นโซเมท เป็นคู่รักที่ดีต่อกันอยู่นะคะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เขามโนถึงคุณ และก็คิดถึงคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ